ผอมลงตลอดกาลถ้าทำสิ่งนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะบอกคือ จงเป็นคนขี้เกียจอ้วนซะหลายคนบอกว่าอ้าวความขี้เกียจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะทำไมหมอทีมใช้คำนี้หมอทีมอยากจะบอกว่าไอ้คำพูดนี้แหละที่หมอทีมใช้ตลอดเลย7-8 ปีที่ผ่านมาแล้วทำให้หมอทีมเนี่ยผอมลงแล้วก็ไม่เคยอ้วนอีกเลยนะครับข้อหนึ่งที่หมอทีมทำบ่อยๆนะคือขี้เกียจอะต้องออกกำลังกายเยอะๆนะครับหมอทีมก็เลยคิดแบบนี้ว่าเอ้ยในเมื่อเราขี้เกียจออกกำลังกายเยอะๆเราอยากออกกำลังกายแค่5-15 นาทีต่อวันดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องไม่กินข้าวแป้งน้ำตาลเข้าไปเยอะถ้าเรากินข้าวแป้งน้ำตาลเข้าไปเยอะเราก็ต้องไปเบิร์นมันออกอีกดังนั้นจงขี้เกียจจ้ะผมก็บอกตัวเองว่าฉันจะเป็นคนขี้เกียจออกกำลังกายเยอะๆนะครับฉันจะออกกำลังกายแค่ 5-15 นาทีทุกวันวันนี้ก็ยังออกทุกวันนะครับ 5-15 นาทีทุกวันตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ย 9-10 ปีนี้ก็ยังออกเหมือนเดิมนะคือ 5-15 นาทีต่อวันแค่นั้นขี้เกียจเข้าไว้ครับแล้วจะรู้เลยว่าแค่ขี้เกียจออกกำลังกายคำพูดนี้จะทำให้เรากินข้าวแป้งน้ำตาลน้อยลงโดยอัตโนมัติข้อที่2นะครับคือขี้เกียจบวมหลายคนบอกขี้เกียจบวมนะใช้ตอนไหนใช้ตอนนี้เวลาเพื่อนชวนกินเหล้ากินเบียร์บอกว่าขี้เกียจบวมอ่ะถ้ากินเข้าไปดิบวมอ่ะนานมากเลยหมอทีมเคยบอกว่า 7-14 วันอ่ะถึงจะยุบบวมนะไม่กินอ่ะขี้เกียจบวมนะบอกเพื่อนไปแบบนี้ว่าหมอทีมแนะนำว่าถ้ากินเหล้ากินเบียร์ปุ๊บเดี๋ยวตัวบวมนะครับ3คือขี้เกียจใช้วินัยหมอทีมไม่ชอบคำนี้คือไม่ใช่บอกว่ามันไม่ดีนะแต่คำว่าวินัยเนี่ยในความรู้สึกของทีมคือมันเป็นอะไรที่เราต้องฝืนที่จะต้องทำดังนั้นวิธีการของทีมก็คือตั้งเวลาเลยตื่นเช้ามา 6 โมงเช้าเดินสลับวิ่ง 5-15 นาทีหลังจากนั้นกินข้าวเช้ากินข้าวเที่ยงกินข้าวเย็นแล้วข้าวเย็นเนี่ยกินทุกอย่างที่ขวางหน้าแล้วก็เขี่ยแป้งน้ำตาลเขี่ยข้าวออกแล้วที่เหลือกินหมดเลยเนื้อสัตว์กินหมูกระทะชาบูหมูจุ่ม MK กินซิสเลอร์กินแล้วอะไรก็ตามที่มีแป้งน้ำตาลเขี่ยออกแล้วก็ทำแบบนี้เลยเป็นกิจวัตรเลยไม่ต้องใช้วินัยเพราะว่าผลสุดท้ายก็มีอะไรก็แค่ตื่นมาตอนเช้าออกกำลังกายเช้ากลางวันเย็นกินอาหาร3มื้อแล้วตอนมื้อเย็นเนี่ยเขี่ยข้าวแป้งน้ำตาลออกแล้วกินทุกอย่างที่ขวางหน้าพอทำแบบนี้มันก็ไม่จำเป็นต้องใช้วินัยนะมันก็เป็นอัตโนมัติเพราะมันง่ายมากฟังแค่นี้ก็รู้เลยว่าคอนเซ็ปต์ของทีมก็มีแค่นี้คือลดแคลอรี่จากข้าวแป้งน้ำตาลออกกำลังกายสม่ำเสมอตอนเช้าแล้วก็กินให้อิ่มทุกมื้อเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยอิ่มจากโปรตีนและผักจะได้หน้าเด็กลงชะลอการเกิดริ้วรอยดังนั้นรักทุกคนนะครับใครที่ไม่เคยได้รับความรู้จากหมอทีมเลยนะครับก็สามารถติดตามนะครับหมอทีมได้โดยการพิมพ์คำว่าหลอกร่างกายเดี๋ยว Facebook เนี่ยจะส่งลิงก์ให้ทาง inbox ก็ไปเริ่มเลยว่านี่คือคลิปแรกแต่ถ้าใครก็ตามชอบเป็นหนังสือนะครับก็หนังสือนี้ก็ได้ครับเหลืออีกสักไม่กี่เล่มสุดท้ายนะครับชื่อนั่งเฉยๆก็ผอมได้นะครับเป็นความรู้ที่หมอทีมรวบรวมสิ่งที่สอนทั้งหมดตลอด4 ปีที่ผ่านมาให้เหลือไว้แค่เล่มเดียวสั้นๆว่านั่งเฉยๆก็ผอมได้นะครับก็พิมพ์คำว่าหนังสือแล้วก็รอ Facebook นะครับส่งลิงก์ให้เกี่ยวกับหนังสือก็ไปดูได้ครับถ้าเกิดสนใจ อ่านเป็นหนังสือนะครับรักทุกคนนะครับขออวยพรทุกคนว่าถ้าเราขี้เกียจที่จะอ้วนเราจะผอมลงถ้าเราขี้เกียจที่จะต้องใช้วินัยเราจะผอมลงถ้าเราขี้เกียจที่จะต้องมาเบิร์นออกเราจะผอมลงครับจงใช้ความขี้เกียจเพื่อทำให้เราผอมลงหุ่นดีรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ